เรียกได้ว่าหัวใจจะวาย เมื่อแม่แอฟเปิดเยอะมาก เปิดภาพล่าสุดแอฟ ทักษอรในชุดเดรสสีดำแหวกข้างบน ไม่รู้ว่าจะโฟกัสตรงไหนก่อน จากกรณีไอจีของคุณทิมพิธา ได้โพสต์ผ่านไอจีที่ชื่อทิมพิธา ซึ่งเป็นภาพที่ทิมพิธาโพสต์ภาพคู่กับแอฟ ทักษอรน้องปีใหม่ แล้วก็น้องพี่พิมพ์ โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่า Good to see you today ซึ่งแปลว่าดีใจที่วันนี้ได้เจอคุณ แต่ว่าล่าสุดค่ะสาวแอฟ ทักษอรเนี่ยเขาก็ได้เปิดโหมดแซบบอกเลยว่าแทบจะไม่มีใครได้เห็นลุคนี้ของชีแซบเกินต้านมากๆแม่กับชุดเดรสสีดำแหวกอก ให้เต็ม10ไม่หักเลยจ้าเพช